สวัสดีทุกคนนะคะ วันนี้เราจะมาทดลองว่าจะเกิดอะไรขึ้นบ้าง หากเราทำบางอย่างกับระบบสุริยะของเรา ก่อนที่เราจะทดลองกันเรามาดูกันก่อนว่า ดาวหลักๆที่เรารู้จักอยู่ครบหรือเปล่า โอเค ดูเหมือนว่าจะครบทุกดวง แต่ก่อนที่เราจะไปทดลองเราจะไปดูก่อนว่าทางช้างเผือกเรารูปร่างเป็นยังไง วันนี้เราจะทดลองกับโลกว่าจะเกิดอะไรขึ้น หากโลกมีอุณหภูมิที่เพิ่มขึ้น มันจะสามารถฟื้นฟูตัวเองได้หรือไม่ ยังจะมีมนุษย์หลงเหลืออยู่หรือเปล่าไปดูกันเลย เราจะค่อยๆเพิ่มอุณหภูมิขึ้นทีละนิด เพื่อไม่ให้โลกมีอุณหภูมิที่สูงมากเกินไป ดูเหมือนว่ายังไม่ค่อยมีอะไรที่ส่งผลกระทบต่อโลกมากนัก และเมื่อลองเร่งเวลา เราจึงพบว่าโลกสามารถฟื้นฟูตัวเอง ให้อุณหภูมิกลับมาสมดุลได้อีกครั้ง งั้นเราลองมาเพิ่มอีกดีกว่า ไม่ว่าจะปรับเท่าไหร่อุณหภูมิก็จะกลับมาสมดุลเหมือนเดิมแค่ต้องใช้เวลา แต่ถ้าอุณหภูมิสูงเกินไปคงเป็นไปได้ยากที่จะกลับมาเหมือนเดิม ต่อไปเราจะลองเพิ่มมวลดวงอาทิตย์บ้าง หากมวลของดวงอาทิตย์เพิ่มขึ้นจะเกิดอะไรขึ้นกับระบบสุริยะบ้าง ดูเหมือนว่าดาวรอบๆจะโดนดึงเข้าหาดวงอาทิตย์หมดเลย ก็หมายความว่าหากดวงอาทิตย์มีมวลเพิ่มขึ้นแรงโน้มถ่วงก็ยิ่งเพิ่มขึ้น แล้วเมื่อดาวรอบๆเข้าใกล้ดวงอาทิตย์มากเกินไป ก็จะถูกทำลาย จนเหลือเพียงดวงอาทิตย์ดวงเดียว เราขอจบเพียงแค่นี้นะคะ ขอบคุณทุกคนที่รับชมจนจบค่ะ